บนโซเชียลแชร์แนะนำ สี่ ประโยชน์ของข้าวยีสต์แดง ทั้งลดไขมันในเลือด ดีต่อสุขภาพหัวใจ ลดความเสี่ยงเมตาบอลิกซินโดรม และลดการอักเสบในร่างกายได้ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับรองผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ประโยชน์ของข้าวยีสต์แดงที่แชร์กันนี้จริงเหรอครับ
บางอย่างก็เป็นจริงนะครับเนื่องจากว่ามีการศึกษาวิจัยมาแล้วบางอย่างก็อาจจะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมอย่างไรก็ตามการบริโภคข้าวยีสต์แดงไม่ได้หมายความว่าจะมีผลดีต่อสุขภาพเสมอไปอาจจะมีโทษโดยเฉพาะอย่างยิ่งสารพิษที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตข้าวยีสต์แดง
ข้าวยีสต์แดงคือข้าวสารที่ผ่านกระบวนการหมักด้วยเชื้อราบางชนิดจนมีลักษณะเป็นสีแดง มีการใช้ผสมอาหารหรือใช้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
เป็นกระบวนการหมักข้าวโดยการใช้เชื้อราสายพันธุ์หนึ่งก็คือเชื้อราโมเนสคัสเชื้อราสายพันธุ์นี้มีคุณสมบัติพิเศษคือสร้างสารสีในขณะเดียวกันมีการสร้างสารบางชนิดที่มีผลต่อสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งสารในกลุ่มที่ชื่อว่าโมนาโคลิน
ข้อแรกเขาบอกว่าข้าวยีสต์แดงลดไขมันในเลือดจริงเหรอครับ
มีการศึกษากันมาแล้วนะครับว่าโมนาโคลินเคเนี่ยมีโครงสร้างทางเคมีเหมือนกับยาลดคอเลสเตอรอลที่แพทย์จ่ายให้กับผู้ป่วยที่มีปริมาณของคอเลสเตอรอลและไขมันสูงก็คือยาในกลุ่มสเตติน
หลายคนคิดจะนำมากินแทนยา
ไม่แนะนำให้กินแทนยานะครับควรปรึกษาแพทย์หรือขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์จะดีที่สุดยาก็จะมีปริมาณที่แน่นอนในการบริโภคแต่ละครั้งแต่ละวันในส่วนของข้าวยีสต์แดงอาจจะมีความแปรผันของปริมาณโมนาโคลินเคหรือสารอื่นๆเราไม่สามารถเทียบได้กับยา
ข้อสองเขาบอกว่าข้าวยีสต์แดงดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดเนื่องจากช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้
มีรายงานการศึกษาและมีตีพิมพ์ผลงานประสิทธิภาพของข้าวยีสต์แดงมีผลต่อการทำงานของหัวใจอันเนื่องมาจากการที่ลดระดับคอเลสเตอรอลลงได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อาจจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเลือกใช้ตัวของผลิตภัณฑ์ข้าวยีสต์แดงก็จะดีที่สุดครับ
ข้อสามเขาบอกว่าข้าวยีสต์แดงลดความเสี่ยงภาวะเมตาบอลิกซินโดรมซึ่งเป็นสาเหตุอ้วนลงพุงจริงเหรอครับ
ตอนนี้รายงานข้าวยีสต์แดงที่ช่วยในเรื่องของการลดเมตาบอลิกซินโดรมยังมีข้อมูลหรือหลักฐานอ้างอิงค่อนข้างน้อยครับ
และข้อสี่เขาบอกว่าข้าวยีสต์แดงลดการอักเสบในร่างกายได้
มีการศึกษาและมีรายงานตีพิมพ์เผยแพร่การค้นพบสารต้านอนุมูลอิสระพบว่าให้ผลดีในการลดการอักเสบของเซลล์ที่นำมาทำการศึกษาแต่ในส่วนของการศึกษาในมนุษย์เนี่ยยังมีหลักฐานค่อนข้างน้อยอาจจะต้องรอผลการพิสูจน์เชิงลึกมากกว่านี้ครับ
อาจารย์แนะนำความคาดหวังประโยชน์จากข้าวยีสต์แดง
จริงๆประโยชน์หลักๆข้าวยีสต์แดงไม่อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยไปหวังผลที่จะช่วยลดคอเลสเตอรอลหรือช่วยลดไขมัน แต่ว่าอาจจะมีผลดีต่อสุขภาพ
และอย่าลืมโทษของข้าวยีสต์แดง
ข้าวยีสต์แดงก็จะมีสารอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นสารพิษนั่นก็คือสารที่เรียกว่าซิตรินินนะครับซึ่งปริมาณของสารซิตรินินเนี่ยขึ้นอยู่กับสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ของเชื้อราโมเนสคัสด้วยซึ่งการที่เราได้รับสารซิตรินินในเวลายาวนานและต่อเนื่องนี้อาจจะมีผลทำให้เซลล์ไตอักเสบตับทำงานหนักและเกิดการอักเสบได้ด้วยเช่นกันถ้าหากเรามีปริมาณของสารโมนาโคลินเคซึ่งมีปริมาณที่สูงมากเกินไปก็จะมีผลต่อร่างกายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เขาบอกว่ากินข้าวยีสต์แดงอาจมีผลข้างเคียง เช่นท้องอืด ท้องผูก ท้องร่วง ปวดเมื่อย คลื่นไส้ หมดแรง วิงเวียน จนถึงตับอักเสบ จริงเหรอครับ
อาจจะพบอาการดังกล่าวนี้ได้สำหรับคนที่บริโภคข้าวยีสต์แดงถ้าพบควรจะหยุดการบริโภคทันทีนะครับแล้วก็ควรปรึกษาแพทย์
ดังนั้นสำหรับคนที่จะบริโภคข้าวยีสต์แดง
การบริโภคผสมในอาหารนะครับก็สามารถที่จะรับประทานได้ตามปกติการนำมาใช้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้ในปริมาณที่เยอะแต่ในกรณีที่ข้าวยีสต์แดงเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับก็อาจจะต้องบริโภคตามข้อกำหนดตามที่ฉลากกำหนดอย่างเคร่งครัดไม่ควรที่จะบริโภคเกินปริมาณเนื่องจากอาจจะมีผลต่อการทำงานของตับและไตได้
แต่สรุปแล้วประโยชน์ของข้าวยีสต์แดงที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ข้อมูลที่มีอยู่มีบางส่วนที่ทำการศึกษาในสัตว์ทดลองแล้วแต่ว่าข้อมูลในมนุษย์ยังมีบางส่วนจำเป็นจะต้องมีการศึกษาในเชิงลึกมากกว่านี้การที่จะบอกว่ามันสามารถลดและสามารถทดแทนยาได้อาจจะต้องรอผลการศึกษาเพิ่มเติมถึงจะยืนยันได้ถ้าหากจะแชร์ต่อก็ควรจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องรอบด้านเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคหรือคนใกล้ชิด
เข้าใจประโยชน์และโทษตามข้อเท็จจริง ช่วยให้จัดการความเสี่ยงได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ รู้ให้ไว รู้ให้ทัน ป้องกันคนโดนโกงบนโลกออนไลน์ครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม